ลงทุนยังไงไม่ให้หุ้นเล่นเรา โอ้โห แค่ฟังชื่อนี้ก็รู้สึกว่าเราจะเล่นหุ้นยังไงได้แล้วใช่ไหมคะ งั้นเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับโค้ชภูมินะคะ โค้ชพีทีที่จะมาแชร์มุมมองเทคนิคดีๆในวันนี้กันค่ะ
ครับวันนี้เป็นการจัด meeting ครั้งแรกเนาะของแบบ การรวม พี ที แล้วก็ชวนพี่ๆที่ Republic เข้ามาร่วมทำกิจกรรมแล้วก็มีการ work มีการแชร์เคส มีการสอนหน้าเทรดต่างๆ มีการ สอนหลายๆอย่างเลยวันนี้เพื่อเอาไปปรับใช้ในแต่ละห้อง แล้วก็เพื่อพัฒนาต่อยอด แล้วก็มีการให้ทำเวิร์กช็อปด้วย หลักๆวันนี้ก็จะสอนให้ดูว่า Market Cycle เป็นแบบไหน เราควรที่จะเข้าไปเล่นใน cycle ไหน หรือ cycle ที่แบบเขาไม่เล่นกัน แต่ที่นี่เรามีเล่นได้ในแบบเฉพาะของเราอ่ะ เราก็จะแชร์ในวันนี้ เพราะว่าบางจุดมันก็จะแบบวันนี้แบบมันก็มีแบบค่อนข้างพิเศษนะ
อ่ามาถึงตรงนี้นะครับ มันไม่มีไม่มีแรงขายนะ
ก็จะแบบเป็นเทรนขาขึ้นเพราะว่า เก็บเก็บของมานานมากเลยนะคะ ช่วงนี้
พยายามให้เลือกหุ้นที่เรียนมาแบบตามทฤษฎีวันนี้ เราอาจจะมีการแชร์ Wyckoff Logic ที่แบบค่อนข้างละเอียด เราก็หาสมาชิกเลือก pattern ที่เป็น Wyckoff Logic สมาชิกที่ทำเวิร์กช็อปเนี่ย ผมจะมีสอนว่าทำไมหุ้นถึงเบรกจริงถึงเบรกหลอก เอาอะไรมาดู แล้วก็ให้ไปหาข้อมูลมาด้วย วันนี้เขาก็จะมาทำกิจกรรมว่านอกจากเขาเข้าด้วย pattern กราฟใน Wyckoff หรืออะไรเงี้ยเขาเอาข้อมูลอย่างอื่นอะไรอีกมาสนับสนุน
ครับไปนวดไปนวดไหล่เพื่อนครับไปนวดไหล่เพื่อนนะครับ
ปริญญานะครับ ตอนนี้ก็ทำธุรกิจส่วนตัวเกี่ยวกับ Event Organizer ประทับใจ หลายอย่างครับ เวลาเราเล่นหุ้นเราก็ควรจะมีเพื่อน ซึ่งเราจะเห็นมุมมองของคนอื่นว่า เขาไปวิเคราะห์ตรงจุดไหนให้ความสำคัญตรงจุดไหน
ประธานยอดสูงเนินนะครับ ก็ชื่อเล่นชื่อท็อปนะครับ ก็ ตอนนี้ก็ทำงานเป็นวิศวกรอยู่โรงงาน หลังจากที่เราเลิกงานมาแล้วกลับไปที่บ้านนี่ครับก็ต้องทำการบ้าน ประทับใจในในส่วนของตัวโค้ชนะครับ ก็พยายามจะอธิบายแล้วก็แนะนำในส่วน แนวความคิดวิธีการในการที่เราจะเลือกหุ้นนะครับ